สวัสดีครับวันนี้มีทัศนคติของแฟนฟุตบอลสิงคโปร์ต้องชนะไทยเพื่อเข้ารอบไม่ต้องไปลุ้นแมตช์สุดท้าย รายการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรอบแบ่งกลุ่มแมตช์ที่สามของทีมชาติไทยที่จะพบกับทีมชาติสิงคโปร์ ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ แมตช์นี้มีความสำคัญกับทั้งสองทีมเนื่องจากทั้งสองทีมมีหกคะแนนเท่ากันจากการแข่งสองแมตช์ชนะทั้งสองแมตช์ ถ้าทีมไหนชนะการันตีเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายโดยไม่ต้องไปลุ้นในแมตช์สุดท้าย ในเพจสมาคมฟุตบอลสิงคโปร์ก็มีแฟนฟุตบอลสิงคโปร์ได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นทีมชาติสิงคโปร์ถ้าชนะก็เข้ารอบ แต่ถ้าเสมอหรือแพ้ก็ต้องไปลุ้นแย่งกันเข้ารอบกับทีมชาติมาเลเซียในแมตช์สุดท้าย ทีมชาติไทยอย่าหวังว่าจะมาชนะในบ้านสิงคโปร์ ในเพจสมาคมฟุตบอลสิงคโปร์ก็มีแฟนฟุตบอลสิงคโปร์ได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของแฟนฟุตบอลสิงคโปร์ท่านแรกครับ ทีมชาติสิงคโปร์ต้องชนะแมตช์นี้เพื่อเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายแบบสวยๆมันอาจจะไม่ง่ายแต่เชื่อว่าทีมชาติสิงคโปร์จะทำได้แน่นอน เชิญแฟนฟุตบอลสิงคโปร์ไปกินต้มยำกุ้งที่สนามกีฬาแห่งชาติด้วยกันนะ ท่านต่อไปครับ แน่นอนทีมชาติไทยไม่ใช่ทีมที่จะเอาชนะง่ายๆแต่ทีมชาติสิงคโปร์ก็เคยชนะมาแล้วในแมตช์ชิงชนะเลิศของรายการนี้ที่ประเทศไทย แมตช์นี้แข่งในบ้านยังไงก็ต้องชนะเพื่อการันตีเข้ารอบสี่ทีมสุดท้าย ท่านต่อไปครับ ดูจากองค์ประกอบของทั้งสองทีมแล้วฉันว่ามีโอกาสแพ้ชนะเท่ากันทั้งสองทีม ถึงแม้ทีมชาติสิงคโปร์จะได้เปรียบในการแข่งขันในบ้านแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทีมชาติสิงคโปร์จะชนะ เล่นให้เต็มที่อย่าประมาท ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้ทีมไหนชนะการันตีเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายโดยไม่ต้องไปลุ้นในแมตช์สุดท้าย หวังว่าทีมชาติสิงคโปร์จะเก็บชัยชนะได้นะ แมตช์สุดท้ายจะได้พักนักเตะตัวหลักเอาไว้ไปลุยในรอบสี่ทีมสุดท้าย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า แน่นอนถ้าชนะแมตช์นี้แมตช์สุดท้ายกับทีมชาติมาเลเซียก็ส่งตัวสำรองเพราะไม่มีผลต่อการเข้ารอบแล้ว นักเตะทีมชาติสิงคโปร์ต้องเล่นให้เต็มที่เพราะทีมชาติไทยก็หวังชนะเพื่อเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายเหมือนกัน ท่านต่อไปครับ รายการนี้ทีมชาติไทยใช้นักเตะทั้งเก่าและใหม่ผสมกัน ดูจากแมตช์ที่เจอกับทีมชาติมาเลเซียแล้วยังมีจุดอ่อนเรื่องทีมเวิร์ก ต่างจากทีมชาติสิงคโปร์ที่ส่วนใหญ่จะใช้นักเตะที่มากประสบการณ์หวังว่าจะได้เปรียบตรงนี้ ท่านต่อไปครับ รายการระดับอาเซียนทีมชาติไทยจะเป็นทีมเต็งแชมป์เสมอ แม้ว่าฟอร์มบางแมตช์จะฝืดบ้างแต่ก็สามารถเอาตัวรอดได้ ดังนั้นนักเตะทีมชาติสิงคโปร์ต้องเล่นด้วยความมุ่งมั่นรัดกุมและอย่าประมาท ท่านต่อไปครับ คิดว่าฟอร์มของทีมชาติไทยในแมตช์นี้จะไม่เหมือนแมตช์ที่เจอกับทีมชาติมาเลเซีย เชื่อว่าทีมชาติไทยจะเปิดเกมรุกใส่ทีมชาติสิงคโปร์อย่างเต็มที่แน่นอน ซึ่งจะเข้าทางทีมชาติสิงคโปร์ตั้งรับและสวนกลับ ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้ทีมชาติไทยจะมาเพื่อแก้แค้นทีมชาติสิงคโปร์ที่ทำให้ทีมชาติไทยตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก ดังนั้นแมตช์นี้จะเป็นทั้งการเข้ารอบและลบรอยแค้นด้วย เชื่อว่าทีมชาติไทยจะจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามแน่นอน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า แน่นอนทีมชาติสิงคโปร์จะต้องยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยเพื่อย้ำแค้นและการันตีเข้ารอบ ข่าวว่าสุภโชคมิดฟิลด์คนสำคัญของทีมชาติไทยจะได้ลงสนามในแมตช์นี้ด้วย ต้องสั่งจับตาอย่าปล่อยให้เล่นง่ายๆ ท่านต่อไปครับ คิดว่าทีมชาติไทยก็คงหวังเหมือนกับทีมชาติสิงคโปร์ คือต้องเก็บชัยชนะในแมตช์นี้ให้ได้เพื่อการันตีเข้ารอบสี่ทีมสุดท้าย และสามารถเลือกได้ในแมตช์สุดท้ายจะเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มหรือรองแชมป์กลุ่ม ท่านต่อไปครับ แรงกิ้งฟีฟ่าทีมชาติไทยอันดับที่ เก้าสิบเจ็ด ส่วนทีมชาติสิงคโปร์อันดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แม้จะต่างกัน หกสิบสี่ อันดับแต่ก็ขอให้นักเตะทีมชาติสิงคโปร์อย่าวิตกกังวลเพราะมันไม่มีผลต่อการแข่งขัน ผลงานในสนามเท่านั้นที่จะเป็นตัวชี้วัดผลแพ้ชนะ ท่านต่อไปครับ ฟุตบอลรายการชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนทีมชาติไทยเป็นแชมป์มากที่สุด สิบสอง ครั้ง ส่วนทีมชาติสิงคโปร์ สี่ ครั้ง แม้ทีมชาติสิงคโปร์จะเป็นแชมป์น้อยกว่าทีมชาติไทยแต่ยังไงแมตช์นี้ก็ต้องชนะ ท่านต่อไปครับ นี่คือเหตุผลทำไมสโมสรในไทยลีกไม่ปล่อยนักเตะสามพี่น้องตระกูลฟานดี้มาให้ทีมชาติสิงคโปร์ โดยเฉพาะอิกซานฟานดี้ที่ยิงประตูทีมชาติไทยจนทำให้ตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก ผิดหวังกับสโมสรในไทยลีกมาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ฟุตบอลรายการชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนฟีฟ่าไม่รับรอง จึงไม่สามารถใช้กฎข้อบังคับของฟีฟ่าให้สโมสรปล่อยตัวนักเตะได้ มันขึ้นอยู่กับสโมสรที่จ่ายเงินเดือนนักเตะจะพิจารณาปล่อยตัวหรือไม่ ท่านต่อไปครับ ไม่กล้าฟันธงทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะเพราะคลาสของทั้งสองทีมไม่ได้ห่างกันมาก อยู่ที่การวางแผนของโค้ชและนักเตะทีมไหนจะเล่นได้ตามแผนได้มากกว่ากัน เป็นกำลังใจให้นักเตะทีมชาติสิงคโปร์ทุกคนเก็บชัยชนะให้ได้ ท่านต่อไปครับ คิดว่าทีมชาติไทยคงจะเน้นเล่นบอลกับพื้นจากเท้าสู่เท้าและตั้งรับรอสวนกลับ ส่วนทีมชาติสิงคโปร์จะใช้บอลโยนยาวเข้าใส่ตามที่ถนัด มาดูกันว่าการเล่นที่แตกต่างของทั้งสองทีมทีมไหนจะคว้าชัยชนะ ท่านต่อไปครับ แน่นอนมันเป็นแมตช์ที่กดดันของทั้งสองทีมเพราะต้องการจะชนะเพื่อการันตีเข้ารอบ แต่ทีมชาติสิงคโปร์จะได้เปรียบเพราะมีนักเตะที่มีประสบการณ์มากกว่า น่าจะรับมือกับความกดดันแบบนี้ได้ดี ท่านต่อไปครับ สถิติทีมชาติสิงคโปร์เจอกับทีมชาติไทยทั้งหมด หกสิบห้า ครั้ง ทีมชาติสิงคโปร์ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สิบห้า แพ้ สามสิบเก้า ซึ่ง ห้า แมตช์หลังสุดทีมชาติสิงคโปร์แพ้รวด หวังว่าแมตช์นี้ทีมชาติสิงคโปร์จะเพิ่มสถิติชนะทีมชาติไทยให้ได้นะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า สถิติมีไว้ทำลายแมตช์นี้ทีมชาติสิงคโปร์จะกลับมาท็อปฟอร์มอีกครั้ง แม้ว่าจะขาดนักเตะคนสำคัญสามพี่น้องตระกูลฟานดี้ก็ตาม เชื่อว่าทีมชาติสิงคโปร์จะเอาชนะทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอน ท่านต่อไปครับ ขอให้นักเตะทีมชาติสิงคโปร์ทุกคนอย่าประมาทรัดกุมเน้นทุกจังหวะ ถึงแม้จะเคยเจอกับทีมชาติไทยมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ใช่ว่าจะรู้หมดทุกอย่าง เก็บชัยชนะเอาไว้ในบ้านตัวเองให้ได้อย่าปล่อยให้ทีมชาติไทยเอาไป ท่านต่อไปครับ คิดว่าการที่ทีมชาติไทยไม่มีชนาธิปและธีราทรมันทำให้ประสิทธิภาพของทีมลดลงไปมาก นักเตะหน้าใหม่ยังไม่สามารถทดแทนได้ โดยเฉพาะตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกที่ชนาธิปเคยทำเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ท่านต่อไปครับ มันและเดือดแน่นอนเพราะทั้งสองทีมมีเป้าหมายเดียวกันคือต้องชนะเพื่อการันตีเข้ารอบ หวังว่าทีมชาติสิงคโปร์จะประสบความสำเร็จเพิ่มสถิติชนะทีมชาติไทยได้อีกหนึ่งแมตช์จะไปเชียร์ที่สนามแน่นอน ท่านต่อไปครับ ขอให้นักเตะทีมชาติสิงคโปร์ทุกคนเล่นให้เต็มที่ ส่วนผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องของเกมกีฬา เชื่อว่าแฟนฟุตบอลสิงคโปร์จะเข้าใจได้ถ้าเล่นเต็มที่แล้วเชียร์และเป็นกำลังใจให้ ทัศนคติของแฟนฟุตบอลสิงคโปร์ท่านสุดท้ายครับ ฟันธงทีมชาติสิงคโปร์จะชนะทีมชาติไทยสองประตูต่อหนึ่ง เพราะดูจากศักยภาพของนักเตะแล้วทีมชาติสิงคโปร์ไม่ด้อยกว่าทีมชาติไทย แต่นักเตะทีมชาติสิงคโปร์จะได้เปรียบตรงที่มีประสบการณ์มากกว่า นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของแฟนฟุตบอลสิงคโปร์ ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ